สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ท่านได้มารับชมธนบัตรนะคะ ธนบัตรจัมโบ้ค่ะ ฉบับไหนเป็นจัมโบ้กันบ้างนะคะ เริ่มจากธนบัตรแบบที่ 9 ค่ะ ธนบัตรแบบ 9 ธนบัตรที่ผลิตที่ประเทศอังกฤษ โดยบริษัทโทมัสเดอแรลูนะคะ ธนบัตรชนิดราคา 100 บาท ผลิตเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2491 ขนาดกว้าง 8.7 เซนติเมตร ยาว 14.6 เซนติเมตร เป็นจัมโบ้ของแบงค์ร้อยทั้งหมดของไทยเลยนะคะ ซึ่งรวมมาถึงรัชสมัยของรัชกาลที่ 10 ด้วย ธนบัตรรัชกาลที่ 9 แบบที่ 9 เป็นธนบัตรแบงค์ร้อยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ แบงค์500จัมโบ้ที่ 2 แล้วนะคะ จัมโบ้ที่ 2 แบงค์500 นี้เป็นธนบัตรแบบที่ 13 ชนิดราคา 500 บาท ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2530 กว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 16 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างอาจจะน้อยกว่าธนบัตรแบบที่ 9 แบบชนิดราคา 100 นะคะ แต่ความยาวจะยาวมากกว่า ก็เป็นจัมโบ้ที่ 2 นะคะ ต่อมาค่ะ ซูเปอร์จัมโบ้เลยนะคะ ธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทแบบที่ 14 ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2535 ขนาดกว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 16.6 เซนติเมตร ความกว้างเท่ากับแบงค์500 แบบที่ 13 นะคะ แต่มีความยาวมากกว่านิดหนึ่งนะคะ เป็นซูเปอร์จัมโบ้ก็คือเป็นธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 9 จนมาถึงรัชกาลที่ 10 เลยนะคะ คือแบงค์พันแบบที่ 14 แต่ถ้ารวมความแยกจัมโบ้เป็นแบงค์ร้อยก็คือแบบที่ 9 แบงค์500 คือแบบที่ 13 และซูเปอร์จัมโบ้คือแบงค์พันแบบที่ 14 นะคะ ชมความงามแล้วก็ความแตกต่าง ในรูปแบบของลายน้ำ ตำแหน่ง ชื่อของรัฐมนตรี และผู้ว่าการ สัญลักษณ์บนธนบัตร ในแต่ละสมัยจะมีลวดลายแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆที่บอก ถึง สัญลักษณ์ของในสมัยนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจบด้วยภาพดีๆของธนบัตรจัมโบ้ ธนบัตรชนิดราคา 1,000 บาทแบบที่ 14 ให้ท่านได้รับชม กรุณากดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ กันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ